ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปกันด้วยนะครับผม ก็ผมได้สั่ง ลูกปืน จาก Lazada นะครับ ขนาดไซส์ เจ็ดจุดห้า มิลครับผม แต่ผมยังไม่ได้แกะนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูพร้อมๆกันเลยนะครับผม สั่งมาในราคา ร้อย ร้อยกว่าบาทครับ ร้อย ร้อย ประมาณร้อยเก้าบาทครับ รวมทั้งหมดแล้วครับ ทั้งค่าส่งด้วย เดี๋ยวผมจะลองแกะดูกันเลยนะครับ เขาบอกว่า สองร้อยห้าสิบลูกประมาณเนี้ยครับ สองร้อยห้าสิบ ไม่รู้มันจะถึงหรือเปล่า เราก็ไม่รู้นะครับ แต่ก็หนักอยู่ ขนาด เจ็ดจุดห้า มิลครับผม ทำมือเดียวนะครับ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เนี่ยครับผม เขียนไว้ว่า เจ็ดจุดห้า ครับ เห็นหรือเปล่าไม่รู้ เขียนว่า เจ็ดจุดห้า ครับ มีนะครับผม ขนาดลูก เจ็ดจุดห้า มิลครับ ใครสนใจก็สั่งได้ครับผมทาง Lazada ขนาดนี้ครับ ได้เยอะอยู่ครับผม ของส่งเร็วมากเลยครับ ไม่กี่วัน สองวันเอง สงสัยของอยู่ในไทยนี่แหละครับ เขาขายผ่าน Lazada แล้วเขาก็มาส่ง ไม่เกินสามวันครับนี่ ได้ของเลย ลองเข้าไปหาดูกันครับ โอเคครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ